วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในซีรีส์ฉาบจากแบรนด์ Gusta ที่มีดีไซน์และโทนเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นคือเจ้า Gusta Starlight Series ครับ Gusta Starlight ฉาบในรูปแบบ Dual Tone เนื้อฉาบ บี ยี่สิบ ที่มีส่วนผสมที่ลงตัวระหว่าง copper และ tin เป็นฉาบที่นิยมและแพร่หลายในยุคนี้ ด้วยกรรมวิธีถึง สอง แบบคือ ด้านในจะเป็นการขึ้นรูปด้วยค้อน Hand Hammered ทำให้ฉาบด้านในเป็นแบบ raw และการกลึงทำให้ฉาบด้านนอกเป็นแบบ brilliant หรือการขัดเงาทำให้ได้โทนเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ มีเนื้อเสียงที่หนาและแห้ง และยังคงมีหางเสียงที่ยาวและใสอยู่ ทำให้ฉาบประเภทนี้ถูกนำไปใช้กับดนตรีหลากหลายแนว เช่น Gospel Funk Fusion Jazz Pop อาร์ แอนด์ บี หรือแม้กระทั่งการอัดเสียงในสตูดิโอ ฉาบ Gusta Starlight นั้นใน หนึ่ง เซตจะประกอบไปด้วย Hi-Hat ขนาด สิบสี่ นิ้ว หนึ่ง คู่ Crash ขนาด สิบหก นิ้ว หนึ่ง ใบ Crash ขนาด สิบแปด นิ้ว หนึ่ง ใบ และ Ride ขนาด ยี่สิบ นิ้ว หนึ่ง ใบ เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มความหลากหลายให้กับ sound กลองของตัวเองได้ด้วยฉาบเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่น Splash ขนาด แปด นิ้ว สิบ นิ้ว และ สิบสอง นิ้ว Crash Ozone ขนาด สิบหก นิ้ว และสุดท้ายกับ China ขนาด สิบหก นิ้ว และ สิบแปด นิ้ว พิเศษกับกระเป๋าฉาบ soft case ที่มีมาให้ภายในเซ็ต หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สามารถเข้าไปทดสอบและทดลองได้ที่ Music Arms ทั้ง สิบสอง สาขาใกล้บ้านคุณครับ
Music Arms.